วิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .2 เรื่องความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ เด็กๆ คะ วันนี้ครูสุจะพาเด็กๆไปในฟาร์มกันค่ะ บ๊อบเลี้ยงวัวไว้ 175 ตัว เลี้ยงไก่ไว้อีก 38 ตัวครูสุอยากรู้ว่า มีฟาร์มของบ๊อบเนี่ย มีวัวกับไก่รวมกันทั้งหมดกี่ตัวคะ เด็กๆ ไปช่วยครูสุหาคำตอบหน่อยนะคะ ไปกันเลยค่ะ เราจะหาจำนวนสัตว์ทั้งหมดได้ยังไงคะ เก่งมากค่ะ ก็คือการนำวัว 175 ตัว บวกจำนวนไก่ 38 ตัวนั่นเองค่ะ แล้วบวกกันได้กี่ตัวคะ 175 บวก 38 ได้ 213 ตัวนั่นเองค่ะ สถานการณ์ที่ 2 และถ้าครูรู้ว่ามีสัตว์ทั้งหมด 213 ตัว เป็นวัวไปแล้ว 175 ตัว แต่ไม่รู้จำนวนไก่นี่สิคะ เด็กๆช่วยหาหน่อยได้ไหมคะว่ามีไก่ทั้งหมดกี่ตัว จะทำยังไงดีนะ ก็นำ213 ลบ 175 นั่นเองค่ะ ได้ 38 ก็จะทำให้ทราบว่ามีไก่ทั้งหมด 38 ตัวค่ะ สถานการณ์ที่ 3 รู้จำนวนสัตว์ทั้งหมด 213 ตัว เป็นไก่ไป 38 ตัว ที่เหลือเป็นวัว จะหาจำนวนวัวได้ยังไงคะ ก็เอา 213 ลบ 38 ได้ 175 เพราะฉะนั้นจำนวนวัวก็คือ 175 ตัวนั่นเองค่ะ สังเกตจากทั้ง 3 สถานการณ์จะเห็นว่าการบวกและการลบมีความสัมพันธ์กัน กล่าวคือ ผลบวกของ 2 จำนวนใดๆ เมื่อลบด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่งใน 2 จำนวนนั้น จะได้ผลลบเท่ากับอีกจำนวนหนึ่งเสมอ ไม่ต้องงงค่ะ เด็กๆฟังนิยามอาจจะดูยาก แต่ครูสุเชื่อว่าเด็กๆทุกคนทำได้แน่นอนค่ะ ผลบวกของ2จำนวนใดๆ คำว่าจำนวนใดๆก็คือ 175 กับ 38 ค่ะ ผลบวกก็คือ 213 คิดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ จะได้เห็นภาพได้ชัดเจนขึ้น เมื่อลบด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่งใน2จำนวนนั้น จำนวนที่1ก็คือ 175 จำนวนที่2ก็คือ 38 ผลบวก 213 ถ้าลบด้วยจำนวนที่1ก็คือ 175 จะได้ผลลบเท่ากับจำนวนที่2คือ 38 ค่ะ แล้วถ้านำ 213 ลบด้วยจำนวนที่2คือ 38 ก็จะได้ผลลบเท่ากับจำนวนที่1ก็คือ 175 ค่ะ ตรงกับนิยามที่ว่าจะได้ผลลบเท่ากับอีกจำนวนหนึ่งเสมอ เราลองไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันอีกสักนิดนะคะ นักเรียนชั้นป.2 เป็นนักเรียนชาย 104 คน เป็นนักเรียนหญิง 96 คน มีนักเรียนรวมทั้งหมดกี่คน เราจะหาคำตอบได้ยังไงคะเด็กๆ นำมาบวกนั่นเองค่ะ นำนักเรียนชาย 104 คน บวกด้วยนักเรียนหญิง 96 คน 104 บวก 96 เท่ากับ 200 แสดงว่านักเรียนชั้นป.2 มีทั้งหมด 200 คนนั่นเองค่ะ สถานการณ์ที่ 2 นักเรียนชั้นป.2 มี 200 คน เป็นนักเรียนชายไป 104 คน จำนวนที่เหลือเป็นนักเรียนหญิง จะหาจำนวนนักเรียนหญิงต้องทำยังไงเด็กๆรู้ไหม นำนักเรียนทั้งหมดลบจำนวนนักเรียนชายค่ะ จะได้ว่า 200 ลบ 104 เท่ากับ 96 สถานการณ์ที่ 3 จำนวนนักเรียนชั้นป.2 มี 200 คน เป็นนักเรียนหญิง 96 คน ที่เหลือเป็นนักเรียนชาย จะมีนักเรียนชายทั้งหมดกี่คนคะ มีวิธีการคิดยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆพอจะรู้ไหม ใช่แล้วค่ะ ก็เอาจำนวนนักเรียนทั้งหมดคือ 200 คน ลบด้วยจำนวนนักเรียนหญิง 96 คน ที่เหลือก็จะได้เป็นจำนวนนักเรียนชายนั่นเองค่ะ 200 ลบ 96 เท่ากับ 104 เพราะฉะนั้นจำนวนนักเรียนชายก็คือ 104 คนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆหยิบหนังสือเรียนคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งขึ้นมาค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ใครยังไม่ได้หยิบ สต็อปไว้ก่อนนะคะ เดินไปหยิบแล้วมาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เด็กๆเปิดไปที่หน้า 80 เจอแบบฝึกหัดหน้าตาแบบนี้ไหมคะ ทุกครั้งก่อนเริ่มทำงานเด็กๆต้องอ่านคำชี้แจงให้เข้าใจก่อนเสมอนะคะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้อง ข้อ 1 130 บวก 170 เท่ากับ 300 ผลรวมก็คือ 300 ดังนั้นถ้าครูสุเอาผลรวมคือ 300 ไปลบกับจำนวนที่ 1 จะได้ผลลัพธ์เป็นจำนวนที่ 2 ก็คือ 170 นั่นเองค่ะ เติม 170 ลงในช่องสี่เหลี่ยมได้เลยค่ะ เด็กๆเติมลงไปพร้อมครูสุได้เลยนะคะ และสี่เหลี่ยมช่องถัดไปล่ะคะจำนวนอะไรนะ ที่ลบจำนวนที่ 1 แล้วได้เป็นจำนวนที่ 2 ก็คือ 300 นั่นเองค่ะ เด็กๆเติม 300 ลงในช่องสี่เหลี่ยมได้เลยค่ะ อันนี้คือความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบ ง่ายไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวไปทำพร้อมกันอีกสักข้อนะคะ ข้อ 2 220 บวก 315 ได้ผลรวมเท่ากับ 535 ดังนั้นถ้านำผลรวม 535 ไปลบ 220 ก็คือจำนวนแรก จะได้ผลลัพธ์เป็นจำนวนที่ 2 ค่ะ ก็คือ 315 ถ้านำ 535 ลบจำนวนที่ 2 ก็จะได้คำตอบเป็นจำนวนแรกก็คือ 220 นั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้วให้เด็กๆทำกิจกรรมฝึกทักษะจากหน้า 80 เพิ่มเติมมาส่งครูนะคะ มีทั้งหมด 6 ข้อค่ะ เด็กๆเติมคำตอบลงไปในช่องสี่เหลี่ยมได้เลย ถ้าเด็กๆเรียนแล้วทำแบบฝึกหัดเสร็จ ส่งภาพถ่ายหรือผลงานของเด็กๆ มาให้ครูและเพื่อนๆชื่นชมบ้างนะคะ และพบกันชั่วโมงหน้าค่ะ